สิได้แย่งองค์อื่นเด้นี่ พระอาจารย์ซั่นดอกไปมาแน่น่ะสิได้แย่งจังไดนะแน่น่ะพระอาจารย์สิได้แย่งเด้ ต่อไปข้างหน้าพระอาจารย์สิได้แย่งองค์อื่น เตรียมลานวัดไว้โลดนะเตรียมพื้นที่ลานไว้โลดว่า มันสิเตรียมยากอีหยัง ญาติโยมคือกันนี่พระอาจารย์สิหลายเด้หั่นนะ เดินหินสิอึดสิเพิ่นเว้าไปดอก จำได้แล้วนนเนาะ
บ่ได้เข้าไปในปานใดดอกมั้งถามเบิ่ง พระ
อยู่อำเภอใดกันไปอำเภอใดไป
วัด หม้องที่สิไปพักนั่นมันอยู่เขตต่อกันอยู่เขตโซ่พิสัย แต่ว่าไอ้ วัดที่อยู่ฝั่งลาวน่ะมันอยู่ปากซัน ปากซัน ข้ามสะพานไปก็บ่ไกลปานใดดอกตามถามเบิ่ง
มันบ่เจริญบ่ บ้านเจริญมันเจริญแล้ว
ข้ามสะพานไปจากเมืองปากซันไปประมาณ20กว่าหลักนี่ละเพราะว่าประมาณ20กว่าโล ไกลปานใด คันอยู่แก่งบ่ไกลถือว่าบ่ไกล
ค่ะ
พูดน่ะ
กินนี่ยังมาไปล่ะ
เรียบร้อยครับ
อันนี้เธอแกะดูแลให้หลวงพ่อเธอกินเอาไว้เธอกิน ลาเอาให้ เราได้แม่ได้แก้วน้อยบ่
มันยังครับแต่ว่ากาแฟนี่
เป็นยังไง
กินได้บ่
อันกาแฟบ่ได้
บ่ครับ
เอาบ่ได้เอามาเดี๋ยว มา
ท่านประเภท ชูกำลังเลยจะเอามาให้
เอาสิเอาสู้หยังอะจังไดกัน
ถ้าเอาแนวกาแฟลิโป้
ดิโพได้
เอ็มร้อยอย่างพวกนี้มาให้เตรียมโชเฟอร์สำรองไว้ให้รถ
บ่ได้ ดีจัง
มันสิได้เข้าโรงพยาบาล
เออ เอา สร้างดีเลยพระอาจารย์
มันหลอดตายมาสอง
เตรียมแต่น้ำเปล่ามาตัวนี้
หลอดตายมาสองเทียแล้วจะเห็นได้ตายอีหลีต่อ
เอ้ ยวาสนาวาสนาดีดีดีโมทนาโมทนา ดีดีสาธุนำเด้อ
ตายขึ้นมาสองเทียนี่
พี่พอกินแล้วมันเป็นจังไดอาการ
อันใดครับ
หายใจบ่สะดวกเหรอ
บอครับมันเกี่ยวกับลูก
เธอเป็นโรคหยัง
มันมีโรค พอผมทายเป็นเลือด เลือดเหมือนสองเทียที่ผม
บ่
ใบบัวบกได้ไหมอาจารย์
ได้บ่
ได้อยู่มั้งใบบัวบก
ไม่รู้มีปัญหาแต่ว่ากินแล้วมันบ่มีอารมณ์เด้ หมายถึงอารมณ์มันไม่อร่อย รสชาติอะมันจืด
มันจืด มันมีรสชาติ
ใบบัวบก
เธอนวดมันเด้อ เธอกด1 2 3 4 5แซ่ ก้นน่ะก้นน่ะ
ผมมาหัดสอง มาหัดอยู่นี่เที่ยวมาหัดอยู่นี่
บ่ต้องหัด เธอเฮ็ด อย่าถอยกัน
โอ้
ใจตรงไรอยู่ ตะกี้เห็น มันโทรศัพท์แพงเนาะอ่ะ ค่าโทรศัพท์แพง ห่วยตอนนั้นน่ะก็บ้าเติบอยู่เด้ เขียนชื่อผู้ที่เขียนหาเลยเด้ตอนนั้นสมัยปี36ไหมเฮ็ดงานอยู่กระทรวงมันต้องใส่โทรศัพท์หลายเนาะมันมีเหตุสำคัญ ค่ะมีค่าใช้จ่ายไหม โอเคมาแล้ว เอาอ้อโอนให้เขาก็ได้อะไปโอนให้เขาหน่อย แก้วมรกตแปลว่าอย่างแปลว่า
เอาแล้วกัน เอาไว้พร้อมกันเลยนะเอาสาธุ
อะไรพร จ้า
ยอดเท่าไหร่
โอ้ย 13,000
3,510 บาท
มาถึงครึ่งชั่วโมง
โอ้สาธุ สาธุ ดีดี
มาถึงครึ่งชั่วโมงใน13,000มันก็คักเอาอยู่เนาะพระอาจารย์
โอ้ ดีแล้ว เอาไปต่อยอดเพื่อน
ค่ะ
ร่วมไปต่อยอด นั่นแหละ
วันนี้เราได้ร่วมพระแก้วมรกตได้เด้อพระแก้วสารพัดนึกเด้อ
ถวายพระแก้วมรกตท่านด้วย ถวายผ้าป่าแล้วก็ค่อยมีอะไร มีผ้าห่มมีอะไรเอาไปแจกเลยมั้ง ที่แรกผมก็โทรไปถามอยู่ที่ว่า มีผ้าห่มวะผ้าห่มหลายบ่วะ ก็พอมีอยู่วะ เอาไปอันใดแล้ววะเอาไป ถวายพระเพิ่นพร้อมเอาไปแจกโยมพร้อมโอ้เขาจะเอาไปแจกปานนั้นบ่มีวัน บ่หลายปานนั้น
โอ้ย
พอดี โอ้เขาจะเอาไปแจก ต้องสมควรเติมเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะเอาไปให้5 ผืน 10 ผืน
เห็นบ่ มารอดมาถวายเลยเมื่อเจ้าถวายนั่น เออ โอ้ยงามเนาะสีน้ำเงินเบิ่งแล้วก็ได้
ได้อยู่
สีชมพูไหม มันแม่นบ่ล่ะสีชมพู ฮะ สีชมพูเอาออกซะอยากอายเพิ่นให้อ้อไว้ซะเออญาติโยมซะ เออ ไปแล้วว่าสีชมพู เห็นแต่ตุ๊กตา เออเออเออ
โอ้
เออสุดยอดสุดยอดลูกสุดยอดลงมาอ้อลงมา มีหนามาละมีหนามา เออเออ ดีดี จริงๆก็ซื้อมาหลายเลยล่าอาณานิคมให้ถูกวิธี นี่เขาเรียกหลักสูตรการล่าอาณานิคมที่ถูกวิธีไม่ใช่ใช้ปืนนะ
เพราะว่านี่ก็ต่อไปก็คิดว่า ไม่แน่ก็อาจจะได้ ไปอันนั้นฝั่งลาวอยู่ เพราะว่าอาจารย์ยันมันก็มี โยมฝั่งลาวมันมาหลาย ช่วงหลังมานี่ปีที่แล้วเนี่ยเขามาจำศีลอยู่ด้วยก็มี
โอ้สาธุสาธุ
คนมาจากฝั่งลาวมาจำศีลอยู่นะปีที่แล้ว
ค่ะพระอาจารย์
เป็นหมอคนเด้มาด็อกเตอร์คนน่ะ ไอ้คนที่บ้าน จำศีลอยู่นะ
ด็อกเตอร์เงินเดือน7,000
ทักแล้วล่ะหมอเขาน่ะ
เอ้า
ได้ลงมาถือว่าสุดยอดแล้ว
ทูตเนี่ยเขาเงินเดือน7,000ได้ล่ะทูตลาวเนี่ย
หมอมาบ่ได้แค่ก็เอายานั่นยานี่มาให้ นั่นแหละไปจันเพิ่นยังไปกัน ปีแต่ก่อนเนี่ยบอกไปสอบเพิ่นว่าอยากไปสอบเด้ สอบนักธรรมไว้เพิ่น
ค่ะไปนี่
ว่า แต่ปีที่นี่ไปแล้ว เพราะว่าอัน เพิ่นมีโครงการเพิ่นจะไปทำพาสปอร์ตได้อยู่
โอ้ เธอ
เพราะว่าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นระบุไว้
มันต้องมี
ตายตัวแล้วว่าเพิ่นว่าถ้าไปบ่ได้นักธรรม
อ่า ต้องเอานักไหนต้องเอานักทัพเอกนะคะ
เพิ่นจะบ่ทำให้
โอ
จะ
้
บ่ได้เพิ่นจะบ่ได้ทำพาสปอร์ตนะ
โทษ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 
วันนี้ไปสอบแล้ววันนี้สงสัยอยากทำพาสปอร์ต
โอ้ โมทนาว่าเบิ่งขับรถมาจากนากลางไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
จะ ได้ไปพร้อมกัน
โอ้ยอย่าบอกปวดหลาย
หลาย
ธรรมดานี่นะ
ผมไปรอที่หนองคายแล้ว จะได้ไปเจอกันที่นู่นแล้วก็จะไปคืนนี้ก็จะไปค้างที่ บึงกาฬ
ค่ะ
คืนนี้ค้างบึงกาฬ ค้างที่บึงกาฬแล้วก็มีหมู่พระอยู่ที่บึงกาฬเลยจะมาร่วมกัน แล้วก็ตอนเช้าก็ฉันอยู่ที่ โซ่พิสัย
ค่ะ
อำเภอโซ่พิสัย ฉันเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ฉันเสร็จแล้วก็จะข้ามโขงไป ครับ ไม่รู้ว่ามันจะข้าม เพราะว่ามันก็มีแต่หมู่เขาประสานไว้แล้วล่ะยังไม่ทราบรายละเอียด
โอ้พระอาจารย์มีแล้วเนาะพาสปอร์ตเนาะ
ยัง มีแล้วหมดไปแล้ว เพิ่นเขาบอกให้ไปทำให้อยู่แต่ยังว่าท่านได้ไปทำอยู่
ขามเล่าแบบไหนเนาะนี่เนาะ
ข้ามไปใช่บัตรผ่านแดนนะ
อ๋อบัตรผ่าน ได้ใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปในนะมันไม่ได้เข้าไปข้างในมันก็ได้ไปหลายวันก็เลยไปได้อยู่เพราะว่า
อ๋อเขาตื้นๆ ค่ะพอดีลง
หมู่เขาก็ประสานให้อยู่
มารับพรกับลูกมา
ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสทีภวันตุเต
ซอยกัน